สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจี๊ยบสวนสมรมนะคะ พาเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ พาเด็กๆมานะคะ เข้าแปลงผักกันนะคะ ก็คือ อันนี้เป็นแปลงนะคะ เราปลูกผักกาด ตรงนั้นผักกาดดองนะคะ ถอนออกหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคะน้าแล้วก็มีกวางตุ้งนะคะ อ่าจะบอกว่าอะไรดี ขี้เหนียว <laughs> ขี้งกหรือเสียดายอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้นะคะ แต่คือแบบ จะโละแปลงอะทุกคนทีนี้ด้วยความแบบว่านะ มันยัง เอาไปปรุงเป็นเมนูอาหารได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งนะคะ นี่กวางตุ้งออกดอกแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บแบบ ดอกยอดที่มันสามารถใช้การได้หรือนะคะ เมล็ดมันตัวฝักแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม เราก็เอาไปเป็นเมนูอาหารใส่แกงส้มได้นะคะ ทุกคนเม็ดตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับผักขี้หูดนั่นเองนะคะนี่เม็ด นะคะ ไปเลือกเอาที่แบบว่ามันไม่แก่เท่าไหร่นะคะ ก็ไปใส่แกงเป็นเหมือนผักขี้หูดนะคะ นี่นะคะเมล็ดกวางตุ้ง หรือดอกอ่อนกวางตุ้งนะคะนี่ เราก็ไปจิ้มพริกหรือเอาไปแกงส้มได้เช่นกันนะคะ หรือไปทำเมนูอื่นก็ได้ เราจะไม่ทิ้งเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะไม่ทิ้งทุกอย่างมันมีประโยชน์เราเสียดายนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เป็นแปลงคะน้านะคะ เราก็จะเก็บในส่วนที่มันยังสามารถนะคะทานได้นะคะ ทุกคนอย่างนี้เห็นไหม เหลือจากหนอนเหลือจากแมงเข้าทำลายนะคะ เห็นไหมนี่ เราก็จะเอาไป อาจจะต้มจับฉ่ายให้เด็กๆได้นะคะ เห็นไหมเราก็ไม่ต้องไปซื้อแล้ว นะคะ ดีกว่าแบบทิ้งทั้งหมด แล้วต้นที่เราถอนเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ ทุกคนเราก็จะไปหมักเป็น ปุ๋ยหมักไว้ใช้ในแปลงต่อไปนะคะ เห็นไหมนี่ ก็จะเป็นยอดอ่อนคะน้าแบบนี้นะคะ ไปใส่รวมกับกวางตุ้ง ไปใส่รวมกับผักอื่น ก็ต้มจับฉ่ายให้เด็กได้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ นี่เห็นไหม นี่นะคะ ปลอดภัยปลอดสารด้วยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อตลาดนะคะ ถึงมันจะไม่สวยนะคะ ทุกคนไม่สวยแต่ว่า ทานได้นะคะ ทานได้นะคะเห็นไหม ไม่สวยแต่ทานได้ก็โอเคนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อตลาดแล้วได้อีกหนึ่งเมนูหนึ่งมื้อนะคะ จะไปทำอะไรกินก็ได้นะคะนี่เห็นไหมอ่ะ ก็เก็บไว้พี่จูนนะคะพี่จูนก็มีหน้าที่
แม่
เก็บ
หนูเอาตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย
กวางตุ้งไปนะคะดูเห็นไหม
บอตรงเก้าอี้เลยไม่ได้เหรอ
น้องจ๋าถือสิคะอ่ะอันนี้น้องจ๋าถือนี่นะคะก็ใส่ถุงไว้เดี๋ยวจะไปทำเมนูอาหารในน้องจ๋าพี่จูนทานนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะมาไล่เก็บกัน นะคะ ไล่เก็บกัน อันไหนที่แบบว่ากินได้เราก็ไปกิน นะคะ กินไม่ได้เราก็ไปทำปุ๋ย เราจะแบบว่า ไม่ทิ้งเปล่าเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ไหมคะ จะไม่ทิ้งเปล่า เพราะว่าเขายังมียอดสวยๆที่ทานได้เห็นไหม นะคะเราก็จะมาไล่เก็บ นี่นะคะ เห็นไหม จะได้ยอดคะน้าแบบนี้นะคะ เอาไปทำเมนูอาหาร นี่เห็นไหม นะคะ ก็จะไล่เก็บอย่างนี้ อืม เอาเฉพาะที่แบบว่ายังเป็นยอดสวยๆนะคะ ถึงจะไม่แบบว่าสวยเหมือนในตลาด แต่คือกินแล้วแบบสบายใจปลอดภัยแน่นอนนะคะทุกคน นี่นะคะ คะน้า นะคะ เดี๋ยวพอเราเก็บตรงนี้เคลียร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลุแปลงใหม่ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ อ่าน้องจ๋าใส่ถุงผ้า
เต็มแล้วมั้งเนี่ยแม่
อ่าเห็นไหม น้องจ๋าว่าจะเต็มแล้วนี่ให้ดูคุณถือหน่อย ยิ้มหน่อยสิคะ <laughs> นะคะ อันนั้นอีกคนก็เก็บกวางตุ้งไปนะคะ ดอกอ่อนก็เอานะคะพี่จูน เอาหมดนะคะ เราจะไม่ทิ้งอะไรเลย เราจะใช้ประโยชน์จากทุกส่วนนะคะ จะใช้ประโยชน์ นี่นะคะ เห็นไหม ไปเก็บคะน้าเก็บกวางตุ้งกันนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาเก็บผักนะคะ เก็บคะน้ากับกวางตุ้งกันนะคะ นี่ค่ะ นะกวางตุ้ง ส่วนเราเอง นี่นะคะ เหลือจาก เหลือจากขายนะคะ อันนี้เราขายไปแล้วบางส่วนนะคะ แจกด้วยนะคะ แบ่งเพื่อนบ้านทานด้วยขายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะลุแปลงแล้วก็เก็บส่วนที่กินได้กินนะคะ ยุคนี้ต้องประหยัดนะคะ อะไรประหยัดได้ต้องประหยัดนะคะทุกคนนะคะ
ไปเลยไหมคะ
จะเอาไปใส่ตู้เย็นที่บ้านก่อนนะคะทำไมจะถอนแปลงอ่ะมัดถุง
ตู้เย็นไหนอ่ะ
ตู้เย็นข้างหน้าไงคะ
อ๋อค่ะ
อ่ะเหลือของพี่จูนนะคะ จูนก็จะเก็บเห็นไหมคะเนี่ยทุกคน ดอกอ่อนนี่เห็นไหมคะ ดอกอ่อนแบบนี้เราก็ไปทำอาหารได้นะคะ เห็นไหม ทานได้นะคะ เราก็ไม่ทิ้ง อันไหนยอดติดอยู่ เราก็เอายอดไปด้วยแบบนี้นะคะ เอาหมดเลยนะคะ นี่เห็นไหม กินได้กินหมดนะคะ ไม่ทิ้งนะคะ กินไม่ได้ก็เอาไปทำปุ๋ยนะคะ นี่เห็นไหม อืมนะคะ ตรงไหนกินได้กินให้หมด กินไม่ได้ไปทำปุ๋ย แค่นั้นเอง ไม่ทิ้ง เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ สวย สวยด้วยกินได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมน้องจูนได้เป็นถุงเลยค่ะ แกงส้มนะคะ แกงส้มดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะพี่จูน ดอกกวางตุ้งนะคะ ดอกกวางตุ้งนะคะ ดอกกวางตุ้ง กินยอดไม่พอ กินดอกด้วยนะจ๊ะ กินมันทุกอย่าง ลูกแล้วกินให้หมด อย่าไปทิ้งเออ เห็นไหมมีเป็นก้านก็มี เก็บปาน เก็บปานอดอยากเลยนะคะทุกคน เสียดายของ เสียดายของ เก็บให้หมด กินได้เก็บให้หมด อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้จะเต็มถุงละนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บแล้วก็มารื้อแปลงกันนะคะ แล้วมาดูว่าเราจะปลูกพืชตัวไหนกันต่อนะคะ ในแปลงนี้นะคะ นี่ทางนู้นก็มีผักปลังนะคะ ผักปลังที่เต็มไปด้วยเพลี้ยไฟนะคะ ทุกคน เห็นไหม เพลี้ยไฟไม่ว่ามีไอ้นั่นด้วยนะคะ เอ่อ โรคอะไรนะ รา ราแบคทีเรียสารพัดเลยนะคะ เห็นไหม ทำเกษตรไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็แล้วแต่ถ้าใครรักก็ลองดูนะคะ เป็นมาทำแบบว่าไว้ปลูกเพื่อกินเอง แจกแบ่งปันขายหรือทำเพื่อยังชีพเป็นอาชีพก็แล้วแต่นะคะ ลองมาลองมาเรียนรู้กันดูนะคะ ไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไปค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตไปทำงานต่อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิป YouTube นี้แล้วก็ฝากนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะคะ สวนธงชัยสวนสมรมให้กับเจี๊ยบกับชัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ